Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere.
So, no, I'm happy with it.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็
Uh, awesome.
เป็นเช้า
Right, no worries. We'll be down later then, Phil.
อีกวันแล้วนะวันนี้เราก็มาทานอาหารเช้ากัน
Good man, thanks.
เช่นเคย
He doesn't open until three thirty.
เนาะ
You can't go on it, Bear.
มาดูกันว่าอาหารเช้าวันนี้
Because he said you've got to be happy with it.
ของเราจะเป็นอะไร
Banana. And that's a caramel on the way. Caramel, right here. Hey.
อันนี้เป็นน้ำสตรอเบอรี่ปั่นทุกคน สามคนนั้นก็จะมี
That's not banana.
สั่งบานาน่าปั่นแล้วก็
Taste that.
เอ้ยกล้วยปั่นแล้วก็สตรอเบอรี่ปั่นเหมือนกัน ส่วนของคุณแม่ก็แชร์กันกับเซนาเนาะแชร์กันกับไอตัวเล็กนี้ อะไรไหมคะ Can we have some? We share, yeah? What daddy having? Daddy having coffee.
Yeah. Four children here all up.
แต่นี่ก็คือบริเวณภายในร้านที่เราทานอาหารเช้าเนาะ
But whichever if you have reservations, you can
Thank you.
Seven seven. My little daughter's birthday. You like to buy cake or
อาหาร เช้าของเรามาละ
put it in it?
ดูของเด็กๆ
Looks all right, I think I'll fancy thing.
ของคุณสามีเป็น big breakfast ของคุณแม่ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนออมเล็ตกับ ขนมปัง ออมเล็ตที่นี่เขาไม่ทำเหมือนกับประเทศไทยเราเนาะออมเล็ตที่นี่เขาจะทำคล้ายๆไข่เจียวแล้วก็ใส่พวก ผักพวกเครื่องปรุงอะไรลงไปอะไรประมาณนี้นะแต่ออมเล็ตที่บ้านเราอร่อยกว่าเยอะเลย น่ากิน หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จเราก็กลับมาพักที่โรงแรมแป๊บเนาะหลังจากนั้นก็จะพากันออกไปข้างนอกกัน หลังจากที่เราทานข้าวกันเสร็จแล้วไปพักผ่อนที่โรงแรมเสร็จแล้วเราก็พาเด็กๆมาเที่ยวกันที่ทะเลแห่งนี้เนาะแล้วก็จะพาเด็กๆมาเล่นอะไรนะ How you call that thing? Inflatable
Inflatable.
Inflatable thing ที่อ่าเป็นเหมือนว่าอะไรนะ บ้านลมที่เล่นกับทะเลอะทุกคนเดี๋ยวเอาให้ทุกคนดูเนาะพอเรียกไม่ถูกว่าเขาเรียกว่าอะไร แล้วตอนที่เราเดินอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นสวนสาธารณะเนาะซึ่งคนเยอะมากเลย เดี๋ยวให้ทุกคนดูเนาะ วันนี้คนออกมาเดินเล่นที่ทะเลเยอะมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นทะเล นี่อาฟุตโบที่บอกทุกคนว่าเดี๋ยวจะมาเล่นกันเนาะข้างหน้าเรานี่ นี่และนี่ก็คือที่ที่เราจะพาเด็กๆมาเล่นกันวันนี้ แต่บังเอิญว่าวันนี้เขาปิดค่ะทุกคน แต่เราต้องมาใหม่วันหลัง สรุปแล้วเราก็ไม่ได้เล่นฟานิโอเนาะเพราะว่าเขาปิด ตอนนี้เราก็จะพาเด็กๆไปเล่นน้ำทะเลตรงนู้นกัน
Go, Sam. Let's tear on, boys.
Having fun, Jack?
Mate, you ready to
I'll, I'll put you on, alright? She can go, she can go by herself. You hold on, Kevin, huh? You gotta hold on very tight. Yes, sir.
Get ready.
Sir, you can hold on very tight.
Put Sarah up. Hold on, Sarah. Ready?
Hold on very tight.
Go, Sarah.
Hold on very tight.
Here, hop off.
Having fun, Daddy? Having fun? ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่ทะเลทุกคนก็เด็กๆเล่นน้ำอยู่แล้วเราก็จะไป
No, hands my look.
จะไปเล่นไหนนะ Where we going to play the uh,
Electric scooters, electric scooters.
electric scooter กัน เนาะซึ่ง
Down the Gold Coast.
เขาคิดเป็นชั่วโมง How much one hour?
One hour, thirty dollars.
สามสิบดอลลาร์ต่อชั่วโมงหนึ่งต่อคันหนึ่งด้วยเนาะเราก็จะไปนี่หลังจากที่เล่นน้ำที่นี่กันแล้ว
Each one.
นี่ห้องอาบน้ำฟรี ทุกที่ในทะเลที่ออสเตรเลียเขาจะมีที่อาบน้ำให้แบบนี้เนาะโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าบริการเหมือนเมืองไทย What? Yes.
So whenever you see a car, say spotto.
Uh, come on out further. There's the Marriott that we, we had. We stayed at the Marriott once, didn't we? Yeah.
Here.
Yep, we stayed there. Yes, we did.
นี่ตอนนี้เราก็เข้ามาในตัวเมืองแล้วเนาะหลังจากไปเล่นน้ำทะเลกันมา
Yep.
Was it good or bad?
ตัวเมืองโกโคด
Dad, was it good or bad?
Good.
Right there.
We walked all the way down here, remember? Last up there, I'm going to take Mummy in there. Are they open?
And while we shower.
ทุกคนได้เวลาไปเล่นสกูตเตอร์กันแล้วเนาะไปดูกันว่าเป็น
Yeah, buy one, get one free.
ตอนนี้เราจะมาดูแว่นกันแดดของคุณแม่กันเนาะแบบไหนสวย นี่แว่นกันแดดที่เรามาดูกันทุกคนไม่รู้ว่าจะใส่เหมือนหรือเปล่า แว่นตาที่เราซื้อมาทุกคนหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะของเลอแบงนี่มานี้ เราจะไปปั่นสกูตเตอร์กัน ก็เลยต้องหาแว่นตาสักหน่อย ก็เหมือนดีนะน่ารักดีออกเห็นไหมนี่ร้านที่เราจะมาเช่ารถสกูตเตอร์กันนะ เป็นประมาณนี้
Jack. Close, close.
โอ้ย สวยจังเลย
Two of them, three of them, Phil. You know, so there.
Come on, get inside. Get in. Be fine, look. Daddy drives there for you. We all go together. Pick one you like, chair.
Uh, the Hilton.
This one you like, chair. เอ้ยสวยจังเลยแล้วก็เจ๊นะแฮปถ่ายรูป หลังจากเล่นสกูตเตอร์เสร็จก็มาทานอาหารเที่ยงกันต่อทุกคน ครอบครัวของเรานี่จะทานตลอด อาหารเที่ยงของคุณสามีเราแล้วนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ
Oh my gosh, yeah. Give us a chip.
So let, let, let Jeff take photo of your steak hanger. Wow, that's good, Jake.
สเต็กแซงนะ
So you want some chippies? You want some more chippies? Why not? They're yummy.
นี่วันนี้เรามาอยู่กันที่นี่ทุกคนซีฟู้ดบัฟเฟ่ที่โกโคนเนาะวันนี้เราจะมาทานอาหาร ของชนิดกันเป็นบัฟเฟ่เนาะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าจะเป็นยังไง ซึ่งบัฟเฟ่นี้อยู่ข้างบนเนาะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ก็คือบริเวณข้างล่างก่อนจะขึ้นไปข้างบนเนาะซึ่งซีฟู้ดบัฟเฟ่ข้างบนนี้ ไปกันเลยค่ะ
You want a video of anything? Might be the one where you help, help yourself, mate.
Get in, get in, get in เชนี่และนี่ก็คือซีซันบัฟเฟ่อันนี้จะเป็นหม้อของ hot pot นี่ อันนี้จะเป็นบาร์บีคิว อันนี้ก็ hot pot เหมือนกันเนาะเป็นประมาณนี้ อันดับแรกของเราก็ก็จะเลือกต้องเลือกไอ้นี่ เลือกซอสสีซอสที่เราต้องการเนาะว่าเราต้องการนะซอสอะไร แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเลือกชนิดของเนื้อเป็นประมาณนี้ บริเวณรอบๆข้าง
Get up. Get up.
ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ และนี่ก็จะเป็นเมนูที่เราจะต้องเลือกเนาะชนิดของเนื้อที่เราต้องการเลือก ไปใส่ใน hot pot หรือว่าใส่ในบาร์บีคิวก็ อันนี้ก็จะเป็น spicy sauce ของ hot pot เนาะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ น่ากินเลยเริ่มแฮ
What's this?
ซอส
Oh, that's a dipping sauce, kids.
อันนี้ sesame sauce เนาะเป็นประมาณนี้
Put it on there.
And soy base.
You better take that
That one soy sauce.
My daughter will glory. It's okay, does it? What? Just relax. Just relax. I've got plenty of time.
อันนี้ก็เป็นบาร์บีคิวเนาะ นี่เป็นพวกผัก นี่จะเป็นพวกเนื้อ ใส่ไปเลย ใส่เลขแค่ตัวเอง อันนี้จะเป็นไข่นกกระทาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แล้วก็ไอ้ปูอัด แล้วก็มาม่าเป็นอะไรก็ไม่รู้
Here, four. That's the last four, man. You do that again, Bert. That'll be the last four. Yeah, want six on four?
จริง จริงโอ้ย Thank you. อันนี้เป็นข้าวผัด ข้าวผัดน่ากินเชียว อันนี้เป็นเส้นเนาะ
Pardon? Hot pot, yes, but not like this. You gotta be a good lady if we could.
Yes, mommy do for you minute, look. Okay? Daddy? Can you put that on sauce for me?
Put it on a fork.
For Selena, sauce on hot pot.
Yeah, I know, that I'm not there. That, where did you put it in there? Babe, put it in there.
Yes, I'm gonna make one for sale.
Where's this one going down side? I don't know.
ตอนนี้เด็กเสิร์ฟเขาก็กำลังทำให้เราดูเนาะว่าต้อง hot pot ต้องกินยังไงเนาะเพราะว่าพวกเราไม่เคยกินกัน อ่า เราเคยกินแล้วแต่คุณสามีเขาไม่เคยกินเนาะ
And this is pork slice.
Oh, yeah, sure.
Yes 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 live there. Look, look, look what they do.
So, that's for the barbecue, isn't it? Yeah.
Yeah, you put it inside and hold it. Just a few seconds, it's done.
อ่า
And you dip in the sauce.
And then eat. Uh-huh.
Alright, so we know now.
What? Wait, was that, was that supposed to be for sale?
Yeah.
I'll get more. Hey, Dale, can we get one more of them? Extra for my daughter?
Wait, wait for daddy. We have many. We're not gonna eat all.
Thank you. ประมาณนี้เนาะหน้าตา
Noodle steak. All right, no worries.
น่ากินมาก
Add to the spices, Jack.
อร่อยไหมคะ
No, it's not. Don't go there. There, hang on. Video. Jack. Ah, konnichiwa. Ah, thank you very big. Little bit.
มากได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจทุกคนเนาะ